สวัสดีครับพี่น้องมาเปลี่ยนใบมีดใหม่นำกันครับใบมีดตัดหญ้าพี่น้องเปลี่ยนแบบใดนะครับกับพอดีมีโอกาสครับพี่น้องเพิ่นก็บอกมานะครับหลายคนด้วยว่า อยากให้ไงหัวเกียร์เปลี่ยนใบมีดให้เบิ่งแน่ว่าสั่นนะครับก็ทำไม่ยากแต่ว่าก็มีพี่น้องบางคนก็ คงจะไม่เคยครับบิดก้านขึ้นนี่สิครับพี่น้องครับเกษตรไม้ป้ายแดงบางเที่ยกับบ่ทันรู้นะครับ บิดก้านขึ้นมานะครับนะครับเฉพาะคนที่ยังไม่เคย ผู้เพิ่นเคยแล้วก็สิอมยิ้มให้อยู่ <laughs> ครับเสียบตะปูเข้าไปมันสิมี รูรูหนึ่งอยู่ครับนี่นี่พอดีครับนี่ ถ้าหากหันหมุนข้างนี้ครับหมุนหมุนมาข้างด้านนี้มันจะไม่มีรูมันจะมีรูอยู่ด้านเดียวครับ หมุนหานะครับ นี่ มันจะมีอยู่ด้านนี้ อันนี้ยึดตั้งเองครับตั้งรูให้ตรงเอง ถ้าหากบางทีบางคน ก็จับใส่ง่ายก็บางทีรูอยู่ ด้านนี้ก็มีครับ นี่อยู่ด้านนี้ก็มี นะครับจะได้หมุนหานะครับก็ได้หมุนหาล่วงกว้างล่วงกว้างล่วงกว้างหาครับ อยู่ใส่นอสันว่าครับมันพอมันกลับตัวนี่ครับกลับเลยนะครับ <laughs> เอาที่นี่มา คลายออกครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเก้าครับปกติก็สิบเจ็ด สิบเก้าเนี่ยครับ ของน็อตจับใบมีด หมุนขวาออกนะครับ ให้หมุนขวา ตามเข็มนาฬิกาครับ หมุนขวาปกติถ้าหากเกี่ยวมันหมุนขวามันจะเข้านะครับ เวลาหมุนขวาเกี่ยวจะเข้า แต่ใบมีดหัวเกียร์ใบมีด ของเครื่องตัดหญ้า ถ้าหมุนขวามันจะคลายครับ คลายออกด้วยครับได้ ถ้าหมุนซ้าย หมุนซ้ายคือทวนเข็มนาฬิกามันจะเข้าครับ มันจะกลับมันจะกลับกันนะครับ สำหรับพี่น้องผู้บ่เคยนะครับได้เพิ่นถามมานะครับ พอดีผมก็มีโอกาสได้ พาทำครับ นี่ครับใส่แบงซี่ครับ แล้วก็อยากให้ดีก็เอาขาเข้ามาแทบจังซี่ก็ได้ครับแทบในก้านแบบนี้ นะครับ หรือว่า แล้วแต่ถนัดครับแล้วก็ หมุนขวาครับนี่ครับ ตะปูนะครับ เอามือนี่กดตะปูนั่นก็ดีครับเพื่อบ่ให้ รูข้างในมัน มันสึกหรอเร็วนะครับ กดช่วยกันนะครับหมุนขวาครับหมุนขวาหนึ่งสองสาม อืมนี่ครับนี่ ออกมาแล้วครับหมุนขวา เวลาหมุนขวานั่นครับ หลุดออกมาแล้วครับ ถ้าหมุนไส้ เข่าอย่างเดียวครับบ่มีออก ถอดนะครับแล้วก็ ยก นะครับ ชามตัวนี้เป็นตัว กันให้ความลื่นครับเวลาตัดนะครับ ด้วยประกับใบมีดนะครับ แล้วก็ยกประกับมันจะมีประกับตัวนึงครับอยู่ข้างในนะครับเนาะ ยกขึ้นมานี่ครับตัวนี้ ติดตามไปด้วยใบมีดถอดใบเก่าครับ นี่ครับ ใบเก่า เก็บไว้เป็นอะไรครับ นี่ใบใหม่นะครับ ใบใหม่ ฉีกกระดาษครับ <laughs> ที่นี่นะครับ เพราะว่าผมจะเอาตะปูออกก่อนครับตะปูออกโอ้อันนี้ดิน ตัวนี้กระถอดออก นะครับถ้าถอดนะครับ ถ้าถอดมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ จระบีหล่นออกมาสงสัยสงสัยสิ้นเนี่ยรั่วเลยครับจระบีหล่นออก นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับไม่เป็นไรรูอยู่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ก็ได้ครับใส่ลงไปเลย คอลงไปแล้วนะครับเขาก็หมุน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  นี่ครับ ให้รู ตัวข้างในนะครับ ให้อยู่ตรงรูนี้นะครับรูที่เขาขัดกันนะครับแล้วก็เอา ตะปู เสียบเข้านะครับ เครื่อง บิดก้านได้อย่างนี้มันมันง่ายพี่น้อง พวกที่ก้านตรงบิดบ่ได้นี่ก็ต้องใส่ ความใส่แต่แข้งเอาครับ ใส่ความพยายามนะครับเนาะ ถ้าใส่บ่ตรงมันก็ เข้านี่บ่ตรงกับบ่ได้นะครับพี่น้อง อันนี้อธิบายน้อยนะครับพูดเยอะหน่อยครับเพื่อให้เข้าใจไปน้ำกันบัดหามีผู้ปึกคือผมนะครับ <laughs> นะครับ พี่น้องบ่ปึกแล้วนะครับ ปึกก็สิเป็นผมนี่แหละ <laughs> นะครับ ทีนี้ก็เอาใบตัดลงไปเอาไปไล่นี่นะครับ เอาไปตรงกับ ก้านนะครับ นะครับ นี่ครับไปตรงกับก้าน เพราะว่ารูตะปู ก็จะอยู่ตรงนี้มันจะ ไม่เกะกะมือเวลาเสียบเข้านะครับเวลา คลายออกเอาเข่านะครับ ก็จะมีนะครับ ถ้วยประกับตัวนอกนะครับ แล้วก็ประกับตัวในนะครับที่เป็นร่อง ตัวนี้เข้าก้อนครับ พอเอาใบเข้าแล้วกับตัวนี้ตามเข้าไปได้พี่น้องนี่ตัวนี้ ตามเข้าไปก่อน นะครับ ครับไปลงล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถ้วยตัวนี้ก็ลงไปครับ อืม เฮ็ดง่ายครับเนาะ <laughs> ทีนี้ก็มาเอาน็อตเข้าครับ หมุนซ้ายนะครับบัดนี้ หมุนซ้ายจะเข้าทุกตัวเลยครับเครื่องตัดหญ้าครับต้องหมุนซ้ายหมดนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับของหัวเกียร์ ต้องหมุนซ้าย เข้า เพราะว่าหมุนไส้เขานี่ มันจะตัดกันเวลาไปตัดหญ้า เวลาใบพัด มันหมุน ไปอีกทาง ตัวนี้ก็ถือเวียนไส้ก็เลยทำให้น็อตนี่แน่นเขาเรื่อยๆครับเขาก็เลยเฮ็ดออกแบบให้หมุนซ้ายมาถ้าหมุนขวาไปตัดมันสิคลายตัวทันทีครับ วิศวะก็เลยออกแบบมาแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าเก่งมากเลยครับ ใส่แผนการถูกต้อง นะครับก็ ล็อกเอามือกดไว้ก็ดีครับตัวนี้ เพื่อบ่ให้ รูตัวในมันเสียหายเร็วนะครับ ช่วยช่วยครับ ก็กดไส้ไปเลยครับยัน อ้าว โอเคครับ ให้ใบมีด วงกลมของใบมีดให้ลงพอดีเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับให้ลงพอดีกับล็อกกลับไปนะครับ ถ้ามันบ่ลงล็อกมันสิ มันสิตวัดได้ครับมันสิหลวมนะครับเวลาไปตัดมันสิแกงครับ ก็มาตั้งใหม่นะครับสังเกต นะครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่นถามมานะครับก็อยากให้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับอยากให้ทำให้ดู วันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับพอดีผม พี่น้องเอามาให้เปลี่ยนให้ก็พอดีเลยเป็นจังหวะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเกษตรใหม่ป้ายแดงนะครับที่ยังไม่เคยทำก็คงทำเป็นวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ